สวัสดีค่ะ นี่คือการอ่านพลังงานไพ่ให้กับชาวราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หากคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มเช็คพลังงานกันเลยนะ ใบแรกนะคะ การงาน คุณกำลังจะพบกับที่ปรึกษาที่ดีมากๆนะคะ ซึ่งคนคนนี้จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในสายการงานหรือสายอาชีพของคุณนะคะ การเงินเขาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องรักษาสมดุลในด้านการจับจ่ายใช้สอยนะคะ คุณอาจจะกำลังออมเงินแบบระยะยาวอยู่ก็ได้นะคะ นี่คือการฝึกฝนนะคะ ความพอประมาณในการใช้เงินแทนที่เราจะเอาไปเสี่ยงกับอย่างอื่นนะ สุขภาพสี่เหรียญ เอ่อ ใครบางคนนะอาจจะกำลังเผชิญปัญหาจากอดีตนะคะ ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคุณได้นะ บางคนนี่อาจจะกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องท้องผูกนะคะ ดังนั้นการพูดคุยกับเพื่อนคลายทุกข์อะค่ะ ระบายกับเพื่อนหรือไม่ก็หาที่ปรึกษาแบบมืออาชีพไปพบคุณหมอแบบนี้จะช่วยคุณได้นะคะ ปัญหาเหล่านี้ก็จะค่อยๆคลายลงนะ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่และพี่หินลูกนี้เขาต้องการบอกอะไรนะคะ ไอมองเห็นเอ่อจะมีผู้หญิงนะคะ จะมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตคุณนะเขาจะมองเห็นตัวเองในตัวของคุณนะคะ อายุอานามไม่สำคัญ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ แต่ว่าที่แน่ๆเขาเคยผ่านประสบการณ์มาแล้ว ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่คุณกำลังแก้ไม่ตกอยู่ตอนนี้นะคะ เขาจะสามารถชี้ทางออกให้คุณได้เลยแหละ เขามองเห็นฝีมือของคุณ เขามองเห็นเปลวไฟนะคะ มีพลังอยู่ข้างในอ่ะ เห็นละ แต่คุณยังติดอะไรบางอย่างอยู่ คุณมีความสามารถในด้านศิลปะด้วยนะคะ ดังนั้นคุณจะได้พบโอกาสและการเปลี่ยนแปลงนะ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะจะเชื่อเขาไหม แค่นั้นเองนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณมีพรสวรรค์ที่คุณไม่เคยพบมาก่อน ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนว่าคุณมีอะค่ะ เป็นพรสวรรค์ที่ลึกลับ เขารอให้คุณไปปลดล็อกแบบนี้ แต่คุณต้องเปิดใจนะคะ เปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวคุณนะ เพราะสิ่งรอบข้างมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาค่ะ ไม่ได้ ไอไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะ แต่ไอแค่เขย่าความเชื่อของคุณว่า อืม เชื่อมั่น ให้เชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงมันสำคัญกับคุณจริงๆ หากคุณเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นอยู่แล้ว หรือเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นบ้างอ่ะ คุณจะไม่มีปัญหากับการยอมรับการเปลี่ยนแปลง ไม่มีปัญหากับความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะ จะยอมรับได้ง่าย จะเปิดใจได้ง่ายนะคะ อีกในกรณีหนึ่ง หากใครที่รู้สึกว่ามันทรงตัวยาก มันปวดเมื่อยนะคะ รู้สึกแบบเส้นมันตึงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยการเหยียดแข้งเหยียดขาฝึกโยคะจะช่วยให้ร่างกายของคุณเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะ หากคุณปรับตัวเข้าสู่กับสิ่งรอบตัวที่อยู่ได้เนี่ยเกี่ยวกับการปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะในเดือนมิถุนายนชาวกรกฎ ถ้าคุณปรับตัวง่ายอ่ะคุณก็จะสามารถเลือกได้ว่าคุณจะทำอะไรดีใครบ้างที่จะสามารถไกด์คุณได้ support คุณได้คุณ ควรไปในทิศทางไหน บางทีเป้าหมายของคุณสูงมากๆอ่ะคุณจะต้องเรียนรู้และฝึกฝนอย่างหนักทั้ง การเรียนรู้ใหม่ๆทั้งด้านร่างกายทั้งด้านจิตใจต้องฝึกฝนอย่างหนักที่จะไปให้ถึงที่จะเอื้อมมันมาให้ได้ ยีราฟเนี่ย เขาจะไม่รอให้ กิ่งไม้ใบไม้หรืออะไรที่เขาชอบข้างบนหล่นมาให้เขานะ เขาถึงมีคอยาวอ่ะเขาจะเอื้อมเขาจะต้องเอื้อมเอาเองนะคะ อยากให้ลองหาอะไรใหม่ๆทำดู อะไรที่มันยากๆอะค่ะ ประสบความสำเร็จไหม ไม่ต้องไปสนใจขอแต่ว่าคุณทำให้มันเต็มที่แล้วคุณอย่าลืมชื่นชื่นชมตัวเองว่าเฮ้ยเราใส่กับมันได้ขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรเงี้ย เขาบอกว่าอย่ายอมแพ้นะอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนั่นเห็นไหมอย่ายอมแพ้อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือใครจะเอาเราไปเปรียบเทียบกับใครก็เรื่องของเขานะคะ ขอให้คุณเข้าใจว่าภารกิจของคน มันมันต่างกันนะคะคนเรามันมีเส้นทางที่ต่างกันขอให้เตรียมพร้อมกับภารกิจใหม่ๆที่กำลังจะมาถึงคุณจะดีกว่า คุณจะได้ รับความรู้จาก ผู้ที่มีประสบการณ์ หรือไม่ก็ใครบางคนเนี่ยอาจจะตัดสินใจที่จะไปเรียนเพิ่มเติมด้านโหราศาสตร์นะคะหรือไม่ก็ไปปรึกษาโดยตรงเลยไปขอคำแนะนำจากพวกเขาอะไรแบบเนี้ย ทีนี้นะคะเป็น เรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์ คนมีคู่ก่อนเลยนะ Queen ถ้วย High Priestess สิบถ้วย The World ไพ่ดีมากค่ะ อืม ไอมองเห็นความสัมพันธ์ของคุณอยู่ในจุดที่ สุขกายสบายใจนะคะ หากคู่ไหนที่กำลังติดขัดอะไรอยู่เนี่ยแต่เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะไม่นาน คนรักของคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนะรักการปฏิบัติ รักการภาวนารักษาศีลเขาเป็นห่วงใยคุณมากเขาเป็นห่วงเป็นใยคุณมากนะ ที่ทำที่ปฏิบัติเนี่ยคือเขารักอยู่แล้วเขาชอบอยู่แล้วแล้วเขาก็อยากให้ชัวร์ว่าคุณมีความสุขเขาอยากทำให้คุณมีความสุขอยากให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุณคุ้มครองคุณนะคะเขาอยากเห็นคุณสบาย สบายตัวสบายใจคือคุณอาจจะเหนื่อยมาเยอะค่ะอยากให้คุณอยู่ในจุดที่ มีความสบายใจที่จะก้าวไปข้างหน้ากับเขาอีกไม่อยากให้เหนื่อยในความสัมพันธ์นะคะเขาจึงวางตัวดีวางตัวน่ารักนะ เขาจะคอยสนับสนุนคุณในทุกๆอย่างนะคะเขารักคุณจริงๆสุดๆเลยคนนี้นะคะ ครอบครัวของคุณก็รู้สึกอบอุ่นที่มีคุณอยู่ด้วยนะคะคุณอาจจะมีลูกๆนะแล้วลูกๆของคุณก็รู้สึกปลอดภัยที่มีคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยอยากไปทุกที่คุณพ่อไปไหนไปด้วยอะไรเงี้ยนะคะ เขาติดคุณมากนะคุณเป็นคุณแม่ที่น่ารักใจดี คอยรับฟังปัญหาของพวกเขาอย่างเงี้ยแล้วลูกคุณก็ไม่ดื้อด้วยนะ คุณเป็นคน คนรักที่ดีเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีแล้วคุณก็ยังเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่คุณด้วยอ่ะ พวกเขารักคุณมากขึ้นทุกวันทุกวันพวกเขารู้สึกโชคดีนะคะโชคดีที่มีคุณโชคดีที่ชาตินี้เราเกิดมาร่วมกันแบบเนี้ยค่ะ ไพ่ดีมากเลย ทีนี้เรามาดูความรักของคนโสดนะ ห้าถ้วยใบแรก The Emperor นะถ้วย <coughs> ห้าดาบ อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณอาจจะเป็นคนขี้งอนก็ได้นะ ส่วนคนที่คุณคุยอยู่ก็อาจจะเป็นคนที่จริงจังมากนะคะ ไอมีความรู้สึกว่าคุณก็อาจจะเสียใจกับอะไรบางอย่างนะคะผิดหวังเสียใจอยู่กับใครสักคนหนึ่งซึ่งมีอิทธิพลต่อใจคุณมากๆอาจจะเพิ่งผ่านการทะเลาะกันมานะคะ คุณแค่อยากให้ใครสักคนหนึ่งรับฟังปัญหาของคุณนะนะ คู่คุณหรือ คู่กรณีหรือคนคุยคุณนะคะเขารู้สึกจริงจังกับคุณมากนะ นี่คือสิ่งที่ดีสำหรับหากคุณกำลังมองหาความสัมพันธ์ที่มั่นคง คือเขาเลย เขารู้สึกอยากจะปกป้องคุณพร้อมที่จะทุ่มทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้รับความรักจากคุณให้ได้รับการยอมยอมรับจากคุณนะ แม้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ ใช้ภาษาที่สวยหรูไม่เก่งใช้คำหวานๆไม่เป็น แต่เขาเป็นคนบูชาความรักนะเป็นคนที่ศรัทธาในความรักเลยแหละ เขา ปรารถนามากๆเลยที่จะ จริงใจกับใครสักคนที่เข้าใจเขาได้อะค่ะ เขามีความเป็นคน ที่เป็นตัวของตัวเองสูงมากสูงมากจริงๆเขาจึงแสดงออกในลักษณะที่เป็นแบบเขาอะ ความรักจึงออกมาในแนวที่ ไม่ค่อยหวานแต่มันซ่อนความจริงใจมันซ่อนความซื่อสัตย์อยู่ในนั้นนะ นั่นคือสไตล์ของเขาเขาก็แค่แอบหวังว่า คุณจะเข้าใจได้อะ เดี๋ยวเขาก็มาง้อ นะคะอาจจะง้อในสไตล์ของเขาแหละ นะคะสำหรับการอ่านพลังงานไพ่ของไอที่มีให้กับชาวราศีกรกฎก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากคุณชอบไอก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณนะคะที่แบ่งเวลาเข้ามารับชม ไอขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาสำหรับวันนี้ไอก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ